สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันอะไรเนี่ย วันจันทร์ <laughs> วันจันทร์ที่ 24 มีนาคมครับ 2568 นะครับแหมก็เมื่อคืนก็มีบอล หลายคู่นะ เยอรมันอิตาลีอะไรก็เตะกัน เดี๋ยวค่อยไปสรุปเอาช่วงท้ายแล้วกันครับ เดี๋ยววันนี้ขอทำหน้าที่ <laughs> ทำนายทายทักตามความเชื่อส่วนบุคคลนะในโจทย์ยากของเราครับ คือฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เราอุตส่าห์เข้ามาจนถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายหรือ quarter final ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูเส้นทางของเราวิเคราะห์กันว่าเจอใคร บางคนก็บอกเราเจอเรอัลมาดริดสายหนักนะ แต่ผมมีความรู้สึกว่าถ้าเราไปอยู่อีกสายหนึ่งอาจจะหนักกว่าหรือเปล่า <laughs> นะครับ ในการที่ เราเข้ามาถึงตรงนี้ได้โอกาสเราจะไปถึงไหนนะครับ เดี๋ยวมาไล่เรียงกันแล้วกัน วันนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศนะ เบื่อทีมชาติมา 3-4 วันแล้ว <laughs> เอาเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบ้างที่ทำไว้นะครับอ่ะก่อนหนึ่งก็ขอบคุณพี่น้องนะครับสำหรับLine TONTCRAB นะครับ ต้นครับภาษาอังกฤษตัวเล็กนะสำหรับทั้งหมึกแก้วปาเต้นะครับขนาด 100 กรัม 320 บาทส่งทั่วไทยแต่ถ้าสั่ง 3 กล่องขึ้นไปก็คิดเพียงแค่กล่องละ 300 บาทนะครับพร้อมน้ำจิ้ม หมูกระจกไร้พ่ายนะครับขนาด 500 กรัม 320 บาทส่งทั่วไทยเช่นเดียวกันครับหรือจะเป็นขนาดเล็กลงมาครับ250 กรัมก็ 220 บาทส่งทั่วไทยและทีมงาน AIA Unity 21 ด้วยครับประสบการณ์ในธุรกิจประกันชีวิตประกันภัยกว่า 27 ปีพร้อมให้บริการทุกท่านเลยนะครับผมทักไลน์กันมาอีกครั้งครับ TONTCRAB เราต้องติดตามตัวที่หวยได้ในกฤตภาสเดลนิดครับในช่องทางของบ้านสีฟ้านะก็ติดตามกันได้ฝากกดติดตามกันด้วยละกันนะครับจะ อธิบายไว้ในช่องอธิบายเพิ่มเติมนะครับข้อมูลต่างๆอ่ะ เรามีโจทย์ใหญ่นะครับถ้าเปรียบเป็นนักเรียนทำข้อสอบเนี่ย ก็จะเหลืออีก 3 ข้อ เหลืออีก 3 ข้อสอบใหญ่ๆนะครับและก็น่าจะเป็น 3 ข้อสอบยากๆนะที่ Arsenal เองจะต้องทำข้อสอบนี้อย่างเต็มที่ครับไม่รู้ผลมันจะออกยังไงก็ทำเต็มที่แหละเพราะว่าเรามาถึงในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนี้แล้วนะครับเรารับเงินไปทั้งหมด100 กว่าล้านใช่ไหมที่เคยบอกถ้าเผื่อเราหลุดรอบนี้เข้าไปได้อีกเราจะมีรางวัลอีก15 ล้าน ยูโรนะครับ ถ้าเราผ่านนะผ่านไปถึงรอบรองชนะเลิศได้เราจะได้อีก15 ล้านยูโรและถ้าเผื่อเราสามารถหลุดเข้าไปชิงได้อย่างน้อยๆเราจะมีอีก18 ล้านยูโรแล้วและถ้าเป็นแชมป์ขึ้นมา เราจะได้ 25 ล้านยูโรนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังมีเงินรางวัลรวมทั้งเงินรางวัลและเกียรติยศศักดิ์ศรีที่เราไม่เคยได้เราเฉียดที่สุดก็ในปี 2006 ครับที่เราหลุดเข้าไปชิงกับบาร์เซโลนาก็ต้องยอมรับว่าลูกนั้นแม่งทั้งโอ้นะสารพัดคนเก่งนะแต่เราก็สามารถต่อกรได้แม้ว่าเราจะเหลือ 10 คนนะครับแต่ว่าเราก็แพ้ไปในรอบชิงชนะเลิศปี 2006 นั่นคือสถานการณ์ที่ใกล้เคียงที่สุดสำหรับ Arsenal ทีมรักของเรานะครับจนถูกทีมคู่แข่งทีมที่มาหลัง ปาดหน้าคว้าแชมป์นะแล้วก็มาบูลลี่เรานู่นนี่นั่นนะครับก็ได้แต่เก็บความรู้สึกนี้ไว้ในใจก็ลองดูด้วยกันว่าปีนี้ จะทำได้ดีแค่ไหนนะครับที่ผมบอกว่า เราดีกลับไปอยู่ทางขวาเพราะอะไร ทางซ้ายที่เราอยู่เนี่ยเมื่อมองไปเป็นด้านบนถ้าเผื่อเราผ่านไปได้จะเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงครับปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ก็เป็นรองแชมป์ปี 2020 เงินถุงเงินถังนะครับแต่ไม่เคยเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกัน ไม่เคยเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกันครับในขณะที่แอสตันวิลล่าคู่แข่งของปารีสแซงต์แชร์แมงครับก็เป็นอดีตแชมป์เมื่อปี 1982 ปีนั้นบาเยิร์นมิวนิกครับชนะ แอสตันวิลล่าชนะบาเยิร์นมิวนิกไปได้1-0จากประตูของปีเตอร์วิทอดีตโค้ชทีมชาติไทยนะปีเตอร์วิทคนนั้นนั่นแหละนะครับปีนั้นช็อกโลกเลยบาเยิร์นยำทั้งเกมครับแต่ว่าแอสตันวิลล่าสวนตุ้มเดียวนะครับชนะไปคว้าแชมป์แบบงงกันทั้งโลกนั่นคือแชมป์เดียวของแอสตันวิลล่าเป็นแชมป์เดียวที่คุยได้ตลอดชาติอ่ะ <laughs> ง่ายๆถูกไหมอ่ะแหมถ้วยใหญ่อย่างนี้นะครับสายบนเปเชกับ แอสตันวิลล่าเป็นโจทย์อีกโจทย์หนึ่งที่เรา ผมมองนะ ตัวผมมองนะผมมองว่าเบา เมื่อเปรียบเทียบความหนักความเบาผมมองว่าเบาแต่ไม่ได้มองว่าเบามากนึกออกป่ะ ความหนักความเบามันอย่างนี้ แต่เบาแต่ไม่ได้หมายถึงเบามากนะ เมื่อเทียบกับคู่แข่งในรอบ8ทีมสุดท้ายของเราที่เราต้องเจอแชมป์15สมัย แชมป์15สมัยเรอัลมาดริดนะครับซึ่งโอ้โหพี่แกก็นะเป็นแชมป์15สมัยแล้วก็เป็นรองแชมป์3สมัย อดีตเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับนี่แล้วก็เป็นแชมป์เก่าของถ้วยใบนี้ถือว่ามีความหนักไหมหนักอันนี้หนักถึงหนักมากนะแต่เมื่อเปรียบเทียบกับอีกสายซึ่งสายทางขวานะ คู่แรกก็คือบาซ่าก็เป็นแชมป์5สมัย นะเป็นแชมป์5สมัยและเป็นรองแชมป์3สมัยบาร์เซโลนาและเป็นคู่กัดเราด้วยเป็นคู่ปรับเราเป็นคู่อริเราที่ทำให้เราเจ็บช้ำบาซ่าชุดนี้นะครับในขณะที่บาซ่าเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ของเยอรมัน โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเป็นแชมป์1สมัยในปี 1997 แล้วก็เป็นรองแชมป์2สมัยนะ 2013 แล้วก็ปีล่าสุดที่ผ่านมาที่เพิ่งแพ้เรอัลมาดริดไป ก็ถือว่ามีประสบการณ์ในการเข้าชิงถึง 3 ครั้ง เป็นทีมที่เก่งทีมหนึ่งไม่ว่าจะช่วงหลังอาจจะตกลงบ้าง แต่ว่าเห็นไหมก็ยังเข้าถึงรอบลึกๆได้ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ อีกคู่หนึ่งนี่หนักกว่าเลย บาเยิร์นมิวนิก แชมป์6สมัยครับ แชมป์ถ้วยเนี้ย6สมัย แล้วก็เป็นรองแชมป์ถึง5สมัย เพราะนั้นพี่กาชิงมาแล้วเนี่ย11หน นะ หนักไหมถือว่าหนักเลย เก่งเลย แล้วก็เราค่อนข้างที่จะแพ้ทาง เราค่อนข้างที่จะ เหมือนกับทีมใหญ่เจอทีมเล็กอ่ะเวลาเราเจออ่ะพูดตรงๆอ่ะนะครับพูดตรงๆขอพูดตรงๆนะ ขณะที่คู่แข่งของไบเยิร์นครับคืออินเตอร์งูใหญ่ครับอินเตอร์มิลานครับจากอิตาลีนั่นกับแชมป์3สมัย แล้วก็เป็นรองแชมป์3สมัยด้วย โอ้โหเพราะฉะนั้นสายทางขวาผมบอกตรงๆนะตามความเห็นผมนะผมว่าทางขวานี่หนักกว่า ใครจะบอกว่าโอ้โหเราเจอเรอัลมาดริดหนักแต่ว่าการที่ไปอยู่ทางขวานั้นหนักนะแน่นอน ตอนนี้เปลี่ยนเป็นข้อสอบ เราจะเหลือข้อสอบ3ข้อสุดท้าย นะ3ข้อสุดท้ายในการที่จะชิงแชมป์เนี่ย เดี๋ยวเราเจอเรอัลมาดริดครับแชมป์15สมัยรองแชมป์3สมัยหนักไหมหนัก หนัก แต่ถ้าบอล2นัดถ้าเผื่อมันผ่านไปได้ แล้วโอกาสมีไหมมีขึ้นอยู่กับอะไรเดี๋ยวบอก ถ้าเราผ่านไปได้เราจะไปเจอข้อสอบที่เบาลงหน่อยไม่ว่าจะเป็นแอสตันวิลล่าหรือเปเชบางคนหลายคนบอกว่าเปเชปีนี้เก่งขึ้นนะได้ตัวเสริมทัพมาเก่งขึ้นโอเคแต่สถิติที่เราเจอกันเรากินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปเชต่อให้เป็นแอสตันวิลล่าปีนี้เราบุกไป รวมแข่งทั้งหมด2แมตช์เราได้4แต้มนะเราบุกไปชนะเขาที่บ้านนะครับและเรามาเสมอที่บ้านเรานะบ้านเขาเราชนะบ้านเราเราเสมอเราเก็บได้4แต้มต้องถามว่าจะเจอกันอีกครั้งมันก็น่าลุ้นนะ นึกออกป่ะน่าลุ้นนะ และถ้าเผื่อเป็นการเบาแล้วถ้าเผื่อผ่านไปได้โอเคก็ไม่ต้องไปเจอกับโจทย์ยากกับอีกสายหนึ่งไม่ว่าจะเป็นบาร์ซ่าไม่ว่าจะเป็นบาเยิร์น หรือจะเป็น อินเตอร์นะ ไม่มองข้ามดอร์ทมุนด์ด้วย เมื่อถึงตอนนั้นมันก็ยังไงก็ได้แล้วถูกไหมนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเผื่อสมมติเราอยู่ทางขวา โอ้โห เราจะเจอโจทย์3ข้อยากติดๆเลย นะในรอบ8ทีมสุดท้ายไม่ว่าบาเยิร์นบาร์ซ่าอินเตอร์ก็หนักเข้าไปถ้าเผื่อผ่านเข้าไปเป็นรอบรองโอ้โหก็ต้องนะฮะมันก็จะเจอ3ข้อหนักๆเลยแล้วไปถึงรอบชิงนะครับดังนั้นผมมองนะการที่เรามาอยู่ตรงนี้ผมว่าเบากว่าทางขวาละแม้ว่าเราจะต้องมาเจอกับแชมป์เก่าแชมป์15สมัย มันก็เป็นอะไรที่น่าวัด เป็นอะไรที่น่าวัดครับ อย่างนี้ ที่ผมบอกว่าเรามีอะไรน่าวัดเพราะว่าแมตช์แรกเราเล่นในบ้าน แมตช์แรกนี่แหละครับจะตัดสินทุกอย่างเลย ตัดสินทุกอย่างเลยนะว่าเราจะผ่านไม่ผ่าน เหมือนในกรณีที่ปีที่แล้ว ที่เราเจอบาเยิร์นมิวนิกในรอบ8ทีมสุดท้ายเช่นเดียวกันและในแมตช์แรกเราทำได้เพียงแค่เสมอ นะแมตช์2เขาอัดเราเม็ดเดียวจบเลย นะครับกลับไปที่อารีแอนอารีนาอัดเม็ดเดียวจบเลยเพราะนั้น แมตช์แรกที่เราจะเจอกับเขาเนี่ย ที่เอมิเรตสเตเดียม และเป็นแมตช์ที่คิดว่าบูกาโยซาก้าน่าจะกลับมาแล้ว นะครับ แมตช์นี้แหละครับจะเป็นแมตช์ที่จะบอกเลยว่าทิศทางของเราจะไปต่อได้ไหม ถ้าสามารถชนะได้ นะถ้าสามารถชนะได้ อาจจะ 1-0 2-0 โอกาสเข้าสู่รอบรองชนะเลิศมีสูงมาก นะครับเพราะอะไรถ้าเรามีประตูตุนรวมไว้ก่อนเพราะว่า1ลูกหรือ2ลูก นะไม่ว่า1ลูกหรือ2ลูกโอกาสที่เรา จะกลับไปเล่นในบ้านเขา ด้วยสถานการณ์ที่เป็นต่อและเป็นสถานการณ์ที่อาจจะเข้าทางเราก็คือในรายที่เรอัลมาดริดเองเขาจะต้อง บุกใส่เราถูกไหมที่จะต้องบุกใส่เรากองหลังเรอัลมาดริดครับปีนี้ถือว่าไม่ค่อยดีนะพูดตรงๆเขาก็เสียไปถึง27ลูกเหมือนกัน เสียพอๆกับเราอะนะขณะที่เขาเล่นในลีกที่แบบเอาพูดตรงๆนะมีทีมแข็งไม่กี่ทีมนะ เขายังเสียประตูไปถึง27ลูกอันนี้นับเฉพาะในลาลิกานะเขาเสียไป27ลูกในขณะที่เราเองครับเราเสียไปทั้งหมดตอนนี้24ลูก ใครที่มองว่ากองหลังเวอร์ของเรอัลมาดริดและลูดิเกอร์ทั้งหลายคนเนี่ยแล้วรู้สึกว่าจะมีชูเมนดี้รู้สึกจะติดโทษแบนด้วยในนัดที่เจอกับเราแมตช์แรก เพราะนั้นถือว่ากองหลังเขาก็ถือว่าไม่ดีนะเพราะนั้นเราก็มีสิทธิ์วัดเหมือนกันในการเล่นที่เอมิเรตส์ครับ อยู่ที่ว่าแมตช์แรกนี่แหละเราจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนในการที่จะเจอกันกับเรอัลมาดริดครับวัน ที่9เมษายนโอ้โหเนี่ยเป็นแมตช์ที่รอคอยแต่ว่าก่อนหน้านี้2แมตช์เราจะต้องเจอกับ ฟูแล่มในวันที่2เมษายนครับแล้วก็ไปเยือนเอเวอร์ตันในวันที่5เมษายน ก็ต้องจัดระเบียบจัดระบบจัดการนักเตะให้ดีเพื่อเตรียมความพร้อมให้มากที่สุดในการที่จะเจอกับเรอัลมาดริดที่ถือว่าเป็นโจทย์ที่ยากที่สุดให้เครดิตในฐานะแชมป์เก่านะครับพี่น้องคิดว่าเราผ่านหรือไม่ผ่าน เม้นมาถ้าคิดว่าผ่านผ่านเพราะอะไรเม้นมาให้หน่อยถ้าคิดว่าไม่ผ่านผ่านเพราะไม่ผ่านเพราะอะไรเม้นมาหน่อยอย่าบอกว่า ไม่ผ่านเพราะถูกยิงมากกว่าหรือว่าถ้าเผื่อผ่านเพราะยิงประตูมากกว่าถ้าเมนแค่นี้ไม่ต้องเมนขอเหตุผลด้วยเป็นการช่วยกันเป็นการทำให้ช่องมีความเคลื่อนไหวจะได้ ช่วยกันแล้วก็เป็นการเผยแพร่ไอเดียอะไรต่างๆด้วยคิดว่าเราจะผ่านเรอัลมาดริดได้ไหม ถ้าผ่านได้ผ่านเพราะอะไรถ้าคิดว่าเราผ่านไม่ได้ ก็ บอกมาหน่อยว่าถ้าไม่ผ่านไม่ได้เพราะอะไรนะครับมาช่วยกันนะช่วยกันเสนอไอเดียอะไรอย่างนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวผมขอดูแมตช์แรก แมตช์แรกถ้าเราสร้าง Impact ถ้าเราสร้างโมเมนต์ได้คุมความได้เปรียบได้นะผมใส่ก่อนอาศัยเสียงเชียร์อาศัยกำลังใจ นะครับลุยก่อน นะทำให้แบบ ให้เรอัลมาดริดระส่ำระส่งระสายอะไรอย่างก็ว่ากันไปแล้วถ้าเผื่อตุนความได้เปรียบได้ก่อน1ลูก2ลูกแหมมันจะเข้าทางเราเพราะการที่ไปเล่นในแมตช์ที่2ซานติอาโกเบอร์นาบิวนะครับ เขาก็ต้องบุกใส่เรา นั่นแหละจะเข้าทางเราถ้าเราสวนสวยๆนะสวนสวยๆวางบอลแม่นๆคมๆมีโอกาสนะครับพูดเลยว่ามีโอกาสถ้าผ่านไปได้ก็ถือว่าเอาแหละนะครับก็พี่น้องว่ากันมาละกันเดี๋ยวใกล้ๆนะครับใกล้ๆดู2แมตช์ของเราก่อนทั้งฟูแล่มและเอเวอร์ตันก่อนที่จะไปถึงแมตช์วันที่9เดี๋ยวค่อยมาตามอัปเดตไล่เรียงสถานการณ์กันอีกครั้งหนึ่งละกันนะครับสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถามว่าผมมีความหวังไหมผมว่ายังคงมีความหวังอยู่นะครับพี่น้องแม้ว่าเราจะเจอโจทย์ยากเอาสิวะปีนี้มันอาจจะกระท่อนกระแท่นปีนี้มันอาจจะล้มลุกคลุกคลานมานะ ไม่แน่ช่วงปลายปีอาจจะมีอะไรดีๆก็ได้ในวันที่ถ้าเผื่อกราฟมันลงมาสุดแล้ว มันก็คงจะไม่ลงทะลุกระดาษไม่ลงทะลุฟลอร์ไปมากกว่านี้ก็อาจจะเชิดหัวขึ้นก็ได้นะครับทั้งผลงานทั้ง พรีเมียร์ลีกและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ไปให้ที่สุดนะครับได้ท่าไหนก็เอาแค่นั้นแต่ยังคงมีความหวังอยู่ละกันสำหรับตัวผมนะครับ นะ พูดถึงสถานการณ์เมื่อคืนก่อน นะเมื่อคืนก่อนนี้เมื่อคืนนี้ในการแข่งขันฟุตบอลนะครับ เนชั่นคัพนะครับก็เมื่อวานนี้ฝรั่งเศสครับก็สามารถชนะ โครเอเชียไปได้2-0ครับแล้วก็ยิงจุดโทษนะยิงจุดโทษชนะกันไปฝรั่งเศสครับวิลเลียมซาลิบานะลงเล่นเต็มแมตช์เช่นเดียวกันนะครับลงเล่นเต็มแมตช์เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็ หมด เขาเรียกว่าอะไรล่ะหมดภาระหน้าที่ละเดี๋ยวก็จะบินกลับมาละครบ2นัดแล้วบินกลับมาได้แล้วน้อง <laughs> มาอยู่กับทีมมาอยู่อาร์เซนอลได้แล้วนะครับสำหรับวิลเลียมซาลิบานะและของทีมชาติอิตาลีเมื่อวานนี้ก็เสมอกับเยอรมันไป 3-3 นะครับเลยสกอร์รวมนะแล้วก็ เยอรมันก็แม่ เยอรมันชนะด้วยสกอร์รวม5-4นะครับก็ไม่มีของเราแล้วนะในรายของสเปนเมื่อวานนี้ทั้งดาวิด รายาและก็มิเกลเมริโนก็เป็นตัวสำรองดาวิด รายาไม่ได้ลงเลยนะครับใน2แมตช์นี้โอเคก็ถือว่าได้พักไปส่วนมิเกลเมริโนเมื่อคืนนี้ก็ได้ลงเล่นในนาทีที่84นะครับลงเล่นในนาทีที่84ก็ประตูรวมก็ชนะ ต้องยิงจุดโทษกับฮอลแลนด์นะครับแล้วก็ชนะไปนะ5-4นะครับก็ทำให้ สเปนชนะฮอลแลนด์ไป ส่วนคู่อื่นสกอตแลนด์ครับเมื่อวานนี้คีแลนเทนี่ นะคีแลนเทนี่เองนะครับเมื่อวานนี้ก็แพ้กรีซไปแหมแมตช์แรกก็ทำท่าดีนะ สุดท้ายแพ้กรีซไป3-0ครับคีแลนเทนี่เมื่อวานนี้ ได้ลงสนามในนาทีที่55มีรายชื่อเป็น ผู้เล่นสำรองนะครับก็ไม่ว่ากันก็ว่ากันตามเนื้อผ้าเนี่ยประมาณนี้ในรายของเบลเยียมกับเบลเยียมกับตัวของยูเครนครับตกลงเบลเยียมกลับไปชนะในบ้าน 3-0 ชนะ 3-0 ครับทั้งเบียโรเลโดทอสซารวมถึงทั้งเปียเล็กซานเดอร์ชินโก้ลงสนามตั้งแต่แรกเลยโอเล็กซานเดอร์ชินโก้ครับเล่น ไปจนถึงนาทีที่ เดี๋ยวเอาพี่นี่ก่อน เรโดทอสซาเล่นไปจนถึงนาทีที่69แล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับส่วนในรายของโอเล็กซานเดอร์ชินโก้พี่โก้เล่นจนจบเวลาเลยนะแต่ก็ไม่มีอาการอะไรบาดเจ็บนะครับเพราะฉะนั้นก็ทั้ง 4-5 คนที่จบแมตช์ที่2แล้วก็จะกลับมาแล้วตามทั้งยูเลียนทิมเบอร์ตามกราเบนแมกันเยสครับตามในรายริคาโดคาราฟรีซึ่งเดินทางล่วงหน้ากลับมาแล้ว นะก็ตอนนี้มีคนเดียวที่เราเสียหายจากเกมทีมชาติก็คือในรายของริคาโดคาราฟิโอลี่ส่วนยูเลียนทิมเบอร์มีอาการป่วยนะครับป่วยเดี๋ยวก็ต้องเช็คกันอีกทีละป่วยอะไรเป็นอะไรเดี๋ยวก็ว่ากันนะก็จะมีเวลา24มีเวลาอีกประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งนะถือว่าโอเคเลยนะหลังจากที่จบทีมชาติแต่ว่าก็จะมีอีกหลายคนที่อาจจะได้พักน้อยหน่อยก็ในรายของกัปตันโอ๊ตนะก็อาจจะได้พักหน่อยเพราะลงแข่งน้อยหน่อยแล้วก็ในรายของ พี่หมึกโทมัสปาเต้นะครับว่าจะยังไงพี่หมึกโทมัสเดี๋ยวไม่รู้แข่งวันนี้หรือพรุ่งนี้ไม่รู้นะก็เดี๋ยวลองตามดูอีกกันนะสำหรับทีมชาติกาหน้านะก็จบอีกแมตช์หนึ่งก็น่าจะจบเป็นที่เรียบร้อยละนะครับก็คงประมาณนี้สำหรับเช้านี้นะครับผม ขอให้นักเตะเรากลับบ้านโดยสวัสดิภาพละกันนะครับไปรวมตัวเพื่อจะทำศึกนะครับในโปรแกรมที่เหลือพอลิเวอร์พูลเองเขาก็ไม่มีอะไรห่วงแล้วนะลิเวอร์พูลเองเขาก็เต็มที่แล้วเดี๋ยวเขาจะเตะวันที่3 เราเตะก่อนนะเราเตะวันที่ 2 เจอกับฟูแล่มแล้วเขาจะเตะวันที่ 3ทำศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ครับทีนี้แหละก็จะวัดกันแมตช์ต่อแมตช์พัวๆเลยก่อนที่เขาจะไปเยือนฟูแล่มที่ผมเคยบอกแล้วไงว่าแมตช์ไหนมั่งที่เขามีโอกาสพลาดเพราะฉะนั้นก็ต้องดูกันไปยาวๆครับดูว่าลิเวอร์พูลกลับมาจะเป็นยังไงรู้สึกโกนาเต้จะเจ็บหรือเปล่านะก็เดี๋ยวลองตามดูแล้วกันนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณสำหรับการเข้าชมคลิปกันโดยไม่กดข้ามโฆษณาบางท่านก็กดแหละผมรู้ <laughs> ก็นะก็ช่วยดูหน่อยสนับสนุนกันด้วยนะครับก็ฝากไว้แล้วกันสำหรับ LINE ครับ TONTCIB ต้นครับสำหรับทั้งหมึกแก้วคลาสสิกรวมถึงหมูกระจกไร้พ่ายนะแล้วก็รวมถึง AA UT 21ครับทีมงานประกันชีวิตและประกันภัยที่พร้อมให้การดูแลพี่น้อง FC ทุกท่านเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจให้พี่น้องเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ